โอ้โหฮะ เช้าวันจันทร์นะวันนี้วันมาฆบูชา นะ หลายๆคนคงไปทำบุญกันฮะ สดใสกับดอกไม้สวยๆของน้าเล็กฮะ ว่านสี่ทิศ ปลูกแบบ โชว์หัวโชว์โขดไร้ใบฮะ ออกดอกให้ชมเป็นปีที่3ติดต่อกันละ สุดยอดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ฮะ วันนี้เป็นวันหยุดนะวันมาฆบูชาก็เลยไม่ได้ไป ทำงานกันนะ หลายๆคนก็อาจจะได้ไปทำบุญนะ น้าเล็กก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะ วันนี้เช้าๆมาดูดอกไม้สวยๆของน้าเล็กนะว่านสี่ทิศ อันนี้ปลูกแบบ โชว์หัวโชว์โขด เนี่ย ปลูกแบบไอเดียเก๋ๆเอามาปลูกใส่ กระติกเก่านะ อันนี้ น้าเล็กปลูกเมื่อ3 ปีที่แล้ว เนี่ย ออกดอกมา ชุดที่3แล้วเนี่ยปีที่3ติดต่อกันเนี่ย ช่อแรกออกบานไปแล้วเริ่มบานแต่ยังไม่หมดนะช่อที่2มาอีกแล้วนี่ มีช่อที่2อีก นี่แหละ การปลูกไม้ประดับสวยๆเนี่ย ไร้ใบแต่ว่าดอกสวยนะ แต่ที่มีใบข้างๆก็คือ เป็นน่าจะเป็นหัวเล็กของเขานะ ที่แตกออกไปด้านข้าง เพราะตอนแรกน้าเล็กเนี่ย โชว์แค่หัวเดียวเมื่อปี2 ปีก่อน2 ปีก่อนนู่นนะ ออกดอกให้ชมเหมือนกันนะออกดอก2ช่อเหมือนกันนะ ผ่านไป อันนี้เป็นชุดที่3นะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ ในการ ปลูกดอก ว่านสี่ทิศเนี่ยเพื่อให้โชว์ดอกได้สวยงามนะถ้าเรามีกระติกสวยๆมีกระถางสวยๆนะก็สามารถที่จะ เอาไปตั้งโชว์ได้นะ ก็บานอยู่หลายวันนะ แต่ที่สำคัญคือ จะต้อง โดนแดด นะเพราะเขาจะ หันหาแสงอาทิตย์ยามเช้านะ แต่ถ้าไม่มีแดดมันก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ นี่อย่างเงี้ย สีโอรสหรือว่าสีส้มเนี่ยโอ้โห สวยงามเลยฮะ นี่แหละดอกนี้ก็จะบานในช่วงของหน้าแล้ง อ่ะหลายคนทราบหรือเปล่าว่าช่วงนี้ เขาปรับฤดูและร้อนกันแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็คือเข้าสู่ฤดูร้อนเป็นทางการตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็วันที่2แล้วสำหรับฤดูร้อน นะ ตอนนี้อุณหภูมิโดยประมาณก็สูงสุดก็อยู่ที่35 องศานะ เดี๋ยวต่อไป เขาบอกว่าจะสูงได้ถึง43 องศาเพราะฉะนั้น เราทุกคนต้องเตรียมพร้อมเตรียมรับกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ แม้แต่ทุกวันนี้ก็ต้อง ระวังนะ เตรียมพร้อมร่างกายให้พร้อม โดยเฉพาะการ ดื่มน้ำนะดื่มน้ำให้เยอะ ไปไหนมาไหนก็ต้องมีน้ำพกน้ำไว้นะไม่งั้นร่างกายขาดน้ำเนี่ยเกิด เป็นลมแดดได้นะ หรือว่าใครที่ มีกิจกรรมนะ ในการออกกำลังกายเข้าค่ายลูกเสือหรืออะไรนี่ ก็ต้อง ระแวดระวังนะเรื่องของการ ทำกิจกรรมพวกนี้จะทำให้สูญเสียน้ำเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะ เกิดการเป็นลมนะ หรือว่าเสี่ยงต่อ การเสียชีวิตได้นะ ก็ฝากเตือนกันนะ นี่แหละ อยู่กับน้าเล็กจิบกาแฟกับน้าเล็กก็มีสาระ เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะ ได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งความรู้ด้วยนะก็นี่แหละเป็นความสุขของน้าเล็กนะ มีอะไรดีๆก็อยากจะแบ่งให้นะ ได้รู้กันทุกคนนะบางคนก็รู้แล้วก็จะได้รู้เพิ่มนะบางคนไม่รู้ ก็อาจจะได้รู้ขึ้นมานะ เนี่ยจิบกาแฟฟังเสียงนกไปด้วยมันเพลิดเพลินนะ นกกระจิบตัวน้อยๆนะแต่ว่าเสียงดัง เนี่ยอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละ อากาศก็เย็นสบายถ่ายเทดี ลมพัดโกรกดี ก็มาแบ่งปันความสุขนะ อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะใครได้ไปทำบุญก็ อนุโมทนาสาธุกันด้วยนะฮะ สำหรับน้าเล็กไม่ได้ไปไหน ก็อยู่กับสวนนี่แหละนะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ